สวัสดีค่ะ ช่วงออพาเข้าครัววันนี้นะคะ allstoryเล่าทุกเรื่องพาทุกท่านมาทำก๋วยเตี๋ยวตัดโบราณก๋วยเตี๋ยวตัดโบราณจะหากินยากแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ทำทานเองได้ที่บ้านง่ายๆนะคะเดี๋ยวออจะแนบลิงก์วิธีทำไว้ที่ลิงก์วิดีโอที่เกี่ยวข้องคำอธิบายเพิ่มเติมและเม้นแรกในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากจะทำทานนะคะตัวก๋วยเตี๋ยวตัดโบราณจะประกอบด้วยเครื่องเคียงที่ค่อนข้างเยอะนะคะมีทั้งเต้าหู้ผัดกับหมูสับกุ้งเนื้อแล้วก็มีถั่วงอกลวกนะคะมีไข่เจียวมีกุนเชียง แล้วก็จะมีผักเป็นต้นหอมผักชีซอยเวลาเราทานนะคะเพื่อนๆเราก็จะเอาถั่วงอกที่เราลวกเสร็จแล้วใส่ลงไปในชามแล้วก็ตักเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะที่เรานึ่งกับกุ้งฝอย เส้นก๋วยเตี๋ยวใช้เป็นเส้นผัดซีอิ๊วนะคะเพื่อนๆแล้วก็นำมายีนำไปนึ่งประมาณสักสิบนาทีเนาะถ้านึ่งนานก็จะเละนะคะจากนั้นเราจะตักเครื่องผัดใส่ลงไปค่ะเราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้เนาะเพื่อนๆเอาที่เราชอบทานเลยนะคะพอตักใส่เครื่องเคียงนี้แล้วเราก็จะไปตักกุนเชียงที่เราทอดแล้วก็ไข่เจียวที่เราทอดแล้วเราซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะดูเหมือนเครื่องจะเยอะแต่วิธีการทำไม่ได้ยุ่งยากนะคะเพื่อนๆทำแต่ละอย่างออกมาก็แล้วค่อยมารวมใส่ตอนที่เราจะทานนะคะก็ค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อยเนาะจากนั้นก็ตักผักใส่ค่ะเพื่อนๆต้นหอมผักชีซอยโรยด้วยพริกไทยป่นแล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนั่นเองนะคะเพื่อนๆจะเป็นซีอิ๊วดำหวานหรือเป็นซีอิ๊วดำเค็มก็ได้ แล้วก็ปรุงด้วยพริกป่นน้ำตาลน้ำปลาน้ำส้มแล้วแต่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะมาค่ะมาทานก๋วยเตี๋ยวตัดโบราณด้วยกันค่ะ